ครับ
เจียว
แก่ข้าว
อืม
อืม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนมื้อนี้มาพอกับเพจบ่าวบูมพาแซ่บด้วยคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวสามคนพี่น้องครับ บรรยากาศริมสระพี่น้องเอ๋ยริมสระใต้ต้มสำสา มากินเป็น ก้อยพวงนมงัวครับพี่น้องครับ กับย่าง กับเจียวเจียวเปรี้ยวพี่น้องลุงประเทศแซ่บๆเลยพี่น้องเอ๋ย กับตำบักถั่วหุงพี่น้องมามา กินข้าวเที่ยงพี่น้องนี่มามาโลด หิวข้าวแล้วเอาไว้นี่ก็ได้
เออ
กินข้าวเที่ยงกันครับพี่น้องครับ
ลม ลมเย็นดีขนาด
เอาเมียปักเที่ยงพี่น้องเลยมา
มาครับมาจุดจวด
พร้อมกันโหลด มามามาพี่น้องมา
พอแล้ว ไม่ยกดูแทนน้ำตาลสดนะ
ก่อนที่เขาน้ำตาลสด
พวงนมงัว
ไม่ได้เลยหาโมงเยอะเลยนะ
ย่างย่างย่างหอมๆพี่น้อง
มาครับ
เจียว
แก่ข้าว
อืม
อืม อืม
นะจับ
ครับ
ใครบ่กินกับยาวาได้ครับ
บ่กินกับบ่อิ่ม
แม่น
อืม
อืม เที่ยงกันครับพี่น้องโอ้ลม ลมเย็น ใต้ต้นไม้ อืม
แซ่บบ่
อืมจับ
อยากกินหลายเงินเบิดนะ เฮ็ดหลายปานน่ะ
พวงนมโลหนึ่งอย่างเบิดเลยตัว ของแต่ ทำปูปลาร้าบ่
อืม
อ๋อผักบุ้งพี่น้อง อืม
ปูปลาร้า
กระเทียมกันพี่น้องเอ้ย นี่หลายคนยังแซ่บ
แซ่บครับ
อืม อืม
อืม ปูปลาร้าถูกถูกสามห้าบาทเอง
ขายถึก
อืม
เออขายถึกอยู่
อืม
ร้านไหน
อู้ลม
ใครอยากวิเชียร
ลมพี่น้องลมมาเลย กล่องสั้นตัวๆเลยพี่น้อง
<laughs>
อืม
ลมแห้ง
ลมแล้วนอนเว้นขนาดนี้
แล้วก็นอนอยู่เนี่ยแล้วจะตื่น
อืม
<laughs> อืม มองถูกไปดีเนาะ
อืม มันหยุดออกมานอนนี่บ่ หืม
ก็เอาเบ็ดมาวางไว้
อากาศดี
<laughs>
มาเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันครับแซ่บๆมื้อนี้มา ช่องบ่าวบูม
อืม คือ
อืม
พาแซ่บครับ
บ่ให้เจ้าที่นะ
อืม
เพิ่นมายาม มาหอดมาตอน
เอานะ
มาเพื่อนๆ
หาลุงให้เจ้าที่นะ
เอาดีไปได้แล้ว <laughs>
ครับผม บ่เป็นหยัง
อืม
บอกก็บอก
อืม
เอาเลยก็หนาว
อืม ตำหุงสามห้าบาทดูดิ
อืม
สร้างมีวะ
<laughs>
มาย่อมก็มีวะ สามสิบห้าบาท
ขนมจีนสิบบาท
อืม
อันนี้อีกสามห้าเป็นสี่ห้า
อืม อืม ก้อยพวงนมพี่น้องเลย
อืม
อืม
แซ่บบ่แนวนี้ตำบักหุ่ง
อืม
<laughs>
มันร้านที่ลุงซื้อป่ะ หืม
นี่ก็
เจ้าซื้อร้านใด
อันไหน
ส้มตำมื้อน่ะ
ร้านไก่ย่างที่ตรงไปขวามือ
ไก่ย่างวิเชียรบ่
แมน
มันก่อนหน้านั้นมันก็มีอีกเด้มีอยู่ร้าน
นี่ก็ร้านป้าร้านหมูปิ้ง
อ๋องั้นเราขายส้มตำนำ
เออขายส้มตำใครก็ไปซื้อร้านนั่นแหละหมูปิ้งไม้ละห้าบาท
อืม
ได้ไปเมื่อไหร่ยัง ยังไงตัวป้าอยู่ว่าป้าเดี๋ยวผมไปซื้อส้มตำว่ะน้องน้องเขาเขาชอบอะรสชาตินี้เลย
อืม
อืม
ตำทะเลนะ
<laughs> อืมลมแล้ว
อืมลมแห้ง มันมาจากน้ำแห้ง ผ่านสาน้ำมา มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวบูมหยุดอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง มันก็เที่ยง นอกบ้าน บ่ค่อยได้ออกมากินนักเทื่อ
หืม
นอกบ้านมา หาสถานที่เหมาะๆมันได้
เหมาะแล้วบ่นี่
มื้อนี้ได้แล้ว เงียบดี
<laughs>
มื้อหลังสิเอาเมนูอื่นมาอยู่
จากนั้น
อืม
บรรยากาศได้ฮะ
อืม
ลม เย็นสบาย
อืมเงียบมั้ยไหม
มีแต่เสียงนก
อืม
ตกปลาหอม
อืม
ปลาก็บ่กินเบ็ด
นั่งเฝ้าป่า
อืมมาละ
ใส่เบิ่งมะละอ่อนด้วย
อืมมาละ
อืม
ดีมาก
อืม
เอา กัดแตกโบ๊ะๆเลย
มักกลมเนาะ
อะไร เดี๋ยว
กินแล้ว
มาละ
อืม ผมบ่มักวันไหนว่าขมมะละ
จับหวาน
อืม
บ่ถนัดปานใดนะ
อืม
มาเพื่อนๆจะจวดครับ
อืม
จะแจกน้องกัน ว่าบูมพาแสบมือนี้มายาม
อืม
มาแล้วเพื่อนๆ
แซ่บ
ทุกคนทุกคน สิบเดียว
อืม เอา พวงมาหยะมาสู่ลุงเพิ่นกินพี่น้องกินนำกันหลายๆคน ยังแซ่บ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บอีกคือเก่า หลายๆคนนี่
ฝากเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
กดตะครับกดตะไคร้
เออ
กดถูกใจ
อืม
นะเพื่อนๆครับผม
หลายคนแย่งกันกินแซ่บผู้หนึ่งยุบผู้หนึ่งยุบเนาะ กินผู้เดียวก็แซ่บบ่ดอกแต่กินได้บ่หลาย
เรื่องน้ำยางนะ
ยังผิด
หืม
อ๋อโอเคอืมเขา
อืม นี่ไง
อืม ส้มตำ
ครับ
ครับบ่
ครับ
อะไร
อยู่เลย
ห่วยคืออยู่ไว้
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม
แบบนี้
แซ่บไปเลยเหรอ แซ่บกระดอกกระเดี่ย แซ่บบ่เกรงใจไผ
อืม
<laughs>
เดี๋ยว เอาเพื่อน ได้แล้วครับ
อยากจัดเมนูอะไรอีกนะบอกมา อยากเห็นเมนูอะไรอีก
เอาไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง แต่เมนูนี่จวดอีหลี
<laughs>
ไปเด้อเพื่อนๆ สวัสดีครับ
เอา เอาพี่น้องครับ เอาเข้ากันเนาะเป็นหนึ่งเนาะมันจะยาวไป เอา จะยาวไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่ง อืมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบูมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับเมียกับลุงครับพี่น้องครับ สามคนพี่น้องแซ่บแซ่บดอกครับพี่น้องย่างพวงนมกับก้อยพวงนมพี่น้อง ตำหุง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวบูมพาแซ่บได้พี่น้องครับสวัสดีพี่เนกะ สวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ